พี่รู้ไหมผมไปเจอมันได้ไงแรกๆเลยอะ
ใคร
คิงอะครับมันไปเอาตัวนี้มามันไปเอามันไปเอาตัวไอ้คนชื่อเดสน่ะมา
มาด่ากูมึงเล่นเกมเป็นไหมเนี่ยไอ้เหี้ย ไอเดฟไงเออก็ไอเดฟมาทำงานอยู่กับกูไงแล้วไอ้เหี้ยเดฟให้ไปลิฟคิงพอได้คุยกับมันจริงๆไอ้เหี้ยเออแม่งเฟี้ยว
คือตอนนั้นมันมันโหดร้ายอะครับพี่คือมันมันไปยิงเซิร์ฟคนอื่นให้เหลือแบบเซิร์ฟมันเซิร์ฟเดียวอะ
แต่กูก็ดีใจนะอย่างเช่นก็ตัวอย่างเนี่ยฮาคิดดูคิดมาคนเอาไปใช้กูรู้สึกดีใจนะ
ผมผมชอบครับผมชอบ
ก็มีต้นแบบแหละต้นแบบ
ไอ้สัตว์นี่มีอาการ
ต้นแบบ
ผมผมว่าจะจะจะขอลุงอยู่เอาเอาระบบโดดร่มอะครับ
เอาไปเลย
ลองเล่นดูก็ดีนะวูคองหน้าเหมือนพี่
เอาไปเลยยินดี
ออกไปโดนจะดักดักดักเนาะ
เลย
ยินดีมันจะได้
พี่เปาเนาะ
อืม
มันต้องเปลี่ยนยุคให้คนได้เล่นกันบ้างเว้ยให้มันแบบ
ระบบโดรนดีมาก
แบบได้ได้รีไฟอะ แบบไม่ต้องเปื่อยอะ
แต่มันก็ไม่ได้รีเยอะขนาดนั้นได้สัตว์
คนดูจากคนดูแปดพันอะเข้าตู้เออทีคนดูเหลือครึ่งหนึ่งอะสี่พันอะ
ตอนนี้เหลือสามสิบนาทีเอ้ยกูตอนนี้เหลือสามนาทีมั้งของกูอ่ะของมึงเหลือเท่าไหร่
โอ้โห
ของมึงติดตู้ปลาเท่าไหร่
ตอนแล้วตอนไปตอนตอนตอนไปฟาร์มคนดูเท่าไหร่นะตอน
ตอนแรกอะคนดูของผมมันอยู่ประมาณห้าพันห้าพันสี่ห้าพันสามไปนั่งเล่นอะไรมาสักอย่างหนึ่งนี่แหละในเมืองอะแล้วไปฟาร์มบอกคนอย่าไปฟาร์มไปฟาร์มดิส่งของแก๊งกัน แต่ครับไปฟาร์มเหลืออยู่ประมาณพันแปดพันหกอะครับฟาร์มสามชั่วโมงเองลุง
ไอ้
เด้อ
สนุกมากจัดเลยคนดูบอก
เบอร์รี่ขอข้าวเลย
แล้วที่นู่นติดตู้ปลาเท่าไหร่
เจ็ดเจ็ดสาม
ที่นู่นเท่าไหร่ครับพี่เปา กี่นาทีที่นู่นเราติดตู้ปลาเท่าไหร่อะครึ่งชั่วโมงครับพี่
อะไรนะครับ สามสิบสามสิบ
โอ้ ต้องเปลี่ยนได้แล้วต้องเปลี่ยนได้แล้ว
ครับมันรวมไฟยากมันทำมันทำให้คนแบบไม่อยากอยู่ในเมืองอะถ้าโดนลูปอะมันแบบออกดีกว่าเล่นวันใหม่ดีกว่า
เปลี่ยนเป็นสักสามนาที ใช่
ตอนนี้ปรับเหลือยี่สิบห้าแล้วไม่ใช่เหรอล่าสุดอะ
แต่อันเนี้ยคือแต่อันเนี้ยคือยอมรับอย่างหนึ่งพูดตรงๆเอ้ยพูดตรงๆว่าแบบติดตู้ปลาสองทีออกไปปุ๊บใส่กันเต้นต่อเลยโดดมาหาพี่ดิแล้วเอาแม่งต่อเลย
ใช่
อืม
แล้วก็ไปโดนห่ออีกสี่ห้า
ถ้าจะสตรี
ใช่แล้ว
โดน
มยี่สิบสี่ชั่วโมงก็
ก็ไปโดนต่ออีกสี่สิบห้านาที
โดนห่อสี่สิบ
เก็บเคดีๆนะอย่าเอามาดมหน้ากล้องเดียวสารวัตรแจ๊ะ
ลดลดยังของเราลดยังลดลดสี่สิบนะ
ไม่ตอนนี้ของผมก็จะแอบลดอยู่พี่เห็นเขาประชุมกันอยู่ว่าจะแอบ
ลง
ถ้าจะ stream ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็
ลดเหลือสักสามสิบนาทีเพราะว่าผมรู้สึกว่า
ต้องเก็บเคดีๆนะ
ครับ
ในอีสปอร์ตแม่งดี
ไม่ดมอยู่แล้วครับ
อืม
เงินม่วงคือเงินอะไรครับที่นี่เงินม่วง
ไม่รู้อ่ะ
เอาไว้แลกไงแลกเงินม่วงเป็นเงินแดง
เอาไปแลกเงินใช่
พูดถึงเรื่องยาเสพติด
จะ
เออเป็นเงินเขียว
ไม่ได้เลย
ไม่ต้องขายยา
ก็ได้แต่จริงๆเอาแลกเป็นเงินแดงจะคุ้มกว่า
มีอาการตลอดตะเป็นไรดูร้อนร้อนตัว
เมื่อเมื่อวานเนี่ยเรลิเปอร์คุยกับผมดีมากเลยเขาตอนผมเมื่อวานเนี่ยแม่ stream ผมไปเจอเขาเขาบอกว่าตอนแรกอ่ะเขาก็โกรธผมแบบไม่ชอบผมแต่พอเล่นจริงเขาแบบแบบว่าเขารู้แล้ว
ใช่มันต้องอยู่ด้วยกันเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยกูก็ไม่ได้ชอบไอ้คิงนะไม่ชอบคิงเลย
อ่าครับ
คิงแม่งมามาเลื้อนกับกูตอนแรกอ่ะ
นั่นแหละครับลุง
คิงอ่ะกูยังจำได้เลยไอ้เหี้ยคิงแม่งมาเลื้อนเลยสัตว์มาด่ากูมึงเล่นเกมเป็นไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
มันไปเอาตัวนี้มามันไปเอามันไปเอาตัวไอ้คนชื่อเดสน่ะมา
ไอเดฟไงเออก็ไอเดฟมาทำงานอยู่กับกูไงแล้วไอ้เหี้ยเดฟให้ไปลิฟคิงพอได้คุยกับมันจริงๆไอ้เหี้ยเออแม่ง เฟี้ยว
ติดตู้สามสิบนาทีโดดล่มไปโดนห่ออีกสี่สิบห้านาทีงงแป๊บ
ไม่จังหวะโดดล้มมันไม่มีทางดักจุดได้หรอกไอ้สัตว์ ดักจุดกระเทพแล้วไอ้เหี้ย มึงโดดไปลงทะเลอะ
พี่ตาครับฝากถามลุงหน่อยเรื่องเรื่องรวมฐานข้อมูลเมืองมันเป็นไปได้ไหมว่าจะบูมว่าจะบูมนะคืออะไรอ่ะ
เออ
รวมรวมแล้วมันได้รวมยังไงวะ
ผมไม่รู้อะ
รวมฐานข้อมูลสมมติเอาแฟมกับ STAR TOWN มารวมในเซิร์ฟกลางโอ้บ้าไปแล้วไอ้เหี้ย ไม่ได้หรอก ให้กรณีเนี้ยยาก แต่มันต้องรอต้องรอเดี๋ยวรอโปรเจกต์ของคิงคิงเคยคุยไว้อยู่แต่มันน่าจะเกิดขึ้นแหละคิดว่า
โบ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  โบ
ต้องรอ
ครับ
รอให้คิงมา spoil เองดีกว่า
ผมจะเล่าให้ฟังพี่รู้ไหมผมไปเจอมันได้ไงแรกๆเลยอะ
ใคร
คิงอะครับ
อ่ะฮะ
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังตอนแรกอะผมก็เล่นเกมแบบ
ครับ
stream ธรรมดานี่แหละครับ
อือฮึ
ตอนนั้นค่าตัว stream อะชั่วโมงละสองร้อยร้อยห้าสิบสองร้อย คนดูหลักร้อยนะ
ใครใครคนโดนร้อยตอสเหรอ
ผมใช่ครับ
ใช่เหรอ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ช่องพอจะถึงแสน sub ปุ๊บ บินอีกแก กลับมาเริ่มใหม่โพสต์หน้าเฟซอ่ะก็มาดูหลักห้าสิบร้อยหนึ่งร้อยสองร้อยโอ้บินเยอะช่องบินเยอะครับตอนนั้น
อือฮึ
อ่ะพอคนดูเริ่มห้าร้อยปุ๊บ โอ้คนทักเฟซมาเยอะเลยตอนนั้นอินเฟซมันมีแต่คนเปิดเซิร์ฟเนาะบอกว่า
ปีไหนเนาะตอนนั้นตอนนั้นปีไหนสองพันเท่าไหร่จำได้ไหม
สองพันสิบห้า
ไม่ไม่รู้
สองพันสิบห้า
ใช่ป่ะมันนานอยู่นะ
จำไม่ได้อะ
ประมาณสิบปีที่แล้วได้
คนดูเริ่มเริ่มห้าร้อยปุ๊บ
โอ้
ชั่วชั่วโมงละพันห้าครับเอาไหมเอาไม่เอา เอาชั่วโมงหนึ่งครับชั่วโมงหนึ่งไม่เอาเล่นตัวตอนนั้นเหมาไหมล่ะสามชั่วโมง อย่างเงี้ย
อ่า
ผมรับราคาเหมา
ประมาณเจ็ดปี
เขาก็เลยบอกว่าได้ครับได้ ใช่ครับแล้วเขาก็ซับของให้อะไรให้อย่างเงี้ยเรามีหน้าที่เล่นอย่างเดียว นั่นแหละครับมันเลยแบบมีและทีเนี้ยไอ้คิงอ่ะมันก็เลย คือตอนนั้นมันมันโหดร้ายอะครับพี่คือมันมันไปยิงเซิร์ฟคนอื่นให้เหลือแบบเซิร์ฟมันเซิร์ฟเดียวอะ คือมันไปยิงทุกเซิร์ฟอะเซิร์ฟไหนคน on แบบ
อันนี้เก็บอะไรไอ
วอวอซีครับ
วอสี่
ไอพันแซดอะไรนะปะ
ใช่ครับใช่
อ่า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 
มันไปยิงทุกเซิร์ฟอะคือเซิร์ฟไหนที่แบบว่าคนเล่นแบบ สี่ห้าร้อยอะไรเงี้ยมันมันก็เอา bot ที่ฝังโทรจันอะ ครับมันก็เอาไปยิงเซิร์ฟเขาให้เซิร์ฟเขาดับมันก็จะได้เหลือเซิร์ฟมันเซิร์ฟเดียวที่เล่นได้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหเหี้ย
ใช่มันแสบครับตอนนั้นแล้วทีเนี้ยมันมีคนคนหนึ่งมันดีกับผมเขาจ้างผมแบบทุกเดือนเลยแล้วทีเนี้ยมันไปยิงเซิร์ฟเขามั้งเขาเล่านิสัยมันมันบอกว่ามันไม่ดีมันเหี้ยอย่างนั้นอย่างนี้มันต้องมีเซิร์ฟมันเซิร์ฟเดียวมันดูมันทำดิ
ปวดจัด
อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นผมเลยหมั่นไส้มันเลยมาจ้างผมรอบนึง มันจ้างมาหมื่นหมื่นห้าหรือสอง
แล้วมึงก็บิดเงินมันปะ
ใช่ครับผมบิดเงินมันไป stream วันเดียวอ่ะแล้วไปแล้วจ้างมันโอ้โหมันพิมพ์มาหาผมมันจะเอาผมโดนจงโดนจับให้ได้เลยอ่ะ ผมก็มึนนะผมว่าไปขี่ม้าสามศอกไปบอกว่ะ
คือพ่อพ่อคิงเป็นตำรวจไม่ใช่หรอใช่ปะ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่อาครับอาเขาเป็นตำรวจครับเคยไปเจออาเขาอยู่ครับ
อ๋ออาเป็นตำรวจ
แล้วผมบอกว่าขี่ม้าสามศอกไปบอกเลย มึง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 ก็เถื่อนกูก็เถื่อนเหมือนกันอะ ก็มันเปิดเซิร์ฟเถื่อนเนาะ ใช่ครับแล้วมันมี
พี่ตาครับผมอยากฆ่าหมากับพี่ครับ
วันหนึ่งมั้งครับ
เดี๋ยวผมจะอมให้พี่แล้วจะแลกลิ้นกับพี่แต่ผมฟันหลอนะครับ
แล้วแบบว่าคุยกันแบบ ไปไปหากันข้างนอกโอซีที่พัทยา ตอนนั้นคิงอยู่ขอนแก่นแล้วไปเขาจะไปหาพ่อ เขาชวนผมไปเที่ยว ก็ไปลองไปดูครับครั้งแรกในชีวิตเลยครับแล้วก็อยู่ด้วยกันยาวเลยครับ แล้วเพื่อนชีวิตจริงอ่ะผมแบบ ไม่ผมไม่ไม่มีใครคบเลยอ่ะหรือว่าผมไม่คบเขาเองก็ไม่รู้มีครับมีสองคนแล้วผมก็ไม่ได้คุยละ มีมีเยอะครับแล้วก็มีมีเพื่อนคนนี้คือคนแรกเลยผมว่ามันดีที่สุดในชีวิตอ่ะ
อืม
ใช่
อืม
อืม
นั่นแหละครับประมาณนั้น แล้วก็มีพวก คนใหญ่ๆอย่างเงี้ย เอ่อ มันก็มีพวกเรื่องเว็บพนันเข้ามาด้วยครับ ขอพูดเลยแล้วพี่นะขออนุญาตนะ ไม่อายหรอก คือจะเล่าให้ฟังผมก็เคยเจอมันมันมีมันมีมา มันบอกว่าน้องมารีค่าตัวเท่าไหร่ครับอย่างนั้นอย่างนี้แค่แบบ สักสิบวิให้พี่หน่อยได้ไหมโปรโมทอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมว่าโดนโดนโดนไปแล้วรอบหนึ่ง
โดนอะไรวะ
โดนเขาเรียกไปดิ ตำรวจน่ะ
ตำรวจใช่หรอ
อ๋อเคยเล่าเคยเล่าไปฟังละโอเคโอเค
ใช่เขาบอกว่า
เฮีย
เราเราเขาเขาเขาบอกว่าเนี่ยมันไม่ได้นะรู้ไหมอะไรอย่างเงี้ยไปขึ้นศาลขึ้นนู่นขึ้นนี่เสียเวลาอีก ไปโปรโมทผมก็เลยเลิกรับ ไม่ทำแล้ว
อืม
ใช่ครับ
มันสามารถแจ้งความก็ได้สมมติถ้ามึงโปรโมทใช่ป่ะกูแคปรูปไปปุ๊บก็สามารถแจ้งได้นะ
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเราใช้เฟซจริงไงครับ
แต่แต่รู้สึกว่ามันแจ้งได้เลยแค่ใครหมั่นไส้ใครเนี่ยมึงแค่ก๊อปแต่สมมติมึงขึ้น stream อย่างเงี้ยแล้วก็มี
อ้าวกูอยากเล่ามันเป็นที่อะไรล่ะของกูข้อมูลของกู
เมคอยู่ก็ ก๊อปปุ๊บแล้วก็ไปแจ้งได้เลยมั้งรู้สึก
ใช่ครับผมก็นั่นแหละเลิกเลิกเลยครับเพราะมันมันจ่ายเยอะจริงแต่ว่าเวลาโดนมาผมกลัว ผมไม่อยากไม่อยากไปข้างในไง อยู่ข้างนอกดีกว่า
ไม่อยากไปข้างใน
ใช่ครับ ขอเยอะ
มีเงินร้อยล้านอยู่ข้างในแต่มีเงินห้าร้อยอยู่ข้างนอกดีกว่าเปล่า
ใช่ครับใช่ครับเขาก็บอกผมมันไม่ดีหรอกนะน้อง ลูกพี่ยังดู
อันนี้เอาคำคมมาจากในคุกเหมือนกันคำคมคน
ลูกลูก
อืม
ที่ติดคุกมาพูด
ตำรวจเขาก็ดูผมเขาไม่คิดว่าผมจะทำอย่างนี้เขาบอก
<laughs> ลุงตำรวจ
ยศใหญ่ด้วยนะใช่ครับใช่
ใช่เหรอ
เขาบอกลูกพี่ก็ดูเราแต่เราพี่มันไม่คิดว่าเราจะเป็นอย่างนี้ไงไม่ต้องยุ่งกับมันเลยดีกว่าน้อง
ก็ดีแล้วทุกวันนี้ก็ไม่ได้ยุ่งไงใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับไม่เอาเลย
อืม ดีแล้ว
นั่นแหละผมก็เลยคิดได้ก็เอาเอาแม่งอย่างนี้ดีกว่า เลิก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 เป็นผู้โปรโมทกลายเป็นผู้เล่น
อืม
อยากรู้
ใช่มึงไง
<laughs> หยอกหยอกครับ
ไหมว่าพี่เอาเงินไหมมาซื้อหมูกรอบ
ก็มึงไง
ลองกดดูใต้คอมเมนต์สิ
ไอไอคลิปไอคลิปหมูกรอบอะผมขอถามอีกเรื่องนะมันอาจจะนี่แล้วนะ ผมอะผมอะผมตั้งใจทำจริงๆนะไม่ใช่ทำเพื่อกระแสนะพี่ผมตั้งใจทำจริงๆนะ
ก็ก็น่าจะตั้งใจทำจริงบางคนถ้าคนทำเก่งคงทำออกมาแบบนั้นไม่ได้หรอกเอาจริงๆอ่ะ
แล้วหมูกรอบผมผมอะทำไมมันทำมันเป็นสีแดงอะแบบ แดงแดงมันไม่เป็นสีเหลืองอะ
กูก็เคยทำหมูกรอบเมื่อแต่กูก็ไม่เคยทำสภาพที่แบบนั้นแบบมึงเลยวะ
โอ้โห แบบผมคือมันบัดซบเหรอลุง
โอ้โหไอ้เชี่ยไม่รู้มึงทำยังไงออกมาขนาดนั้นมึงก็ทำตามขั้นตอนทุกอย่างนะไอ้เหี้ยแต่ทำไมมันออกมาเป็นทรงนั้นวะกู
เฮ้ยบอสไม่เข้าบอส
ใช่ผมก็ยังงงอยู่เลย
งง
เออ
มันเป็นเพราะน้ำมันหรือเปล่าผมก็ใช้น้ำมันพืชที่ดีนะ
เก้าศูนย์หก
กระเป๋า โอเค
ครับ
มันน่าจะ
คอนเทนต์หรือเปล่า
ไฟเบาปะไฟ
เฮ้ยไอหนุ่ม
ไม่
เบาปะ
โดนคดีอะไร
ไม่ใช่คอนเทนต์ลุง
มันต้องไฟ
โปรโมทเว็บ
ไม่ใช่คอนเทนต์พี่
แดง
ครับพี่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเสียทรงจัด
เฮ้ยไอ้หนุ่มโดนคดีอะไรบ้างเอาเสียทรงจัดเลิกแล้ว
หมูกรอบเนี่ยผมทำประจำเลยนะพี่เปาบอกให้ตอนผมอยู่ต่างประเทศใช่แม่งหาแดกยากมาก
ใช่เหรอลุง
เออ